ภาพการยิงปะทะที่บริเวณบ้านเยปู่จังหวัดเมียวดีห่างจากด่านพรมแดนไทยเมียนมาแม่สอดเมียวดีตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรหลังเกิดการสู้รบระหว่างทหารฝ่ายต่อต้านกับทหารเมียนมานี่เป็นหนึ่งในจุดที่มีการสู้รบหนักที่สุดทั้งการใช้โดรนทิ้งระเบิดของฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาและก็ฝ่ายทหารเมียนมามีการใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการทางอากาศ นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังมีการปะทะกันอย่างหนักทำให้ทหารเมียนมากองพันสองเจ็ดห้าค่ายผาซองเสียชีวิตจำนวนห้าสิบนายได้รับบาดเจ็บจำนวนมากครับ ซึ่งผลจากการปะทะก็ทำให้ชาวเมียนมาที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากข้ามฝั่งเข้ามาในประเทศไทยและหน่วยกู้ภัยก็ต้องส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลแม่สอดต้องมีการระดมกำลังแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากโดยไม่สามารถแยกแยะผู้ได้รับบาดเจ็บว่าเป็นฝ่ายต่อต้านฝ่ายทหารเมียนมาหรือประชาชนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนถือว่าเป็นผู้ป่วยครับและต้องให้การดูแลตามหลักมนุษยธรรมครับ